สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ผมเพชรนะครับ จากช่องเพชรพอดแคสต์นะครับ แชร์ทุกเรื่องนะครับผม เอ่อ คืออย่างนี้นะครับเพื่อนๆ หลังจากที่ผมได้แชร์เรื่องราวเกี่ยวกับความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ในเรื่องราวต่างๆจากคลิปคลิปที่แล้วเนี่ย ผมต้องบอกตามตรงว่าวันนี้ผมแทบจะไม่ได้เหลืออะไรเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เป็นเดือนกันยายนนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่ง บ้านตรงนี้ อันนี้คืออัดอยู่ในห้องนอนนะครับ แล้วก็ เอ่อ เป็นบ้านนะครับทั้งหลัง ผมก็ไม่ได้เรียบเรียงคำพูดนะครับ ก่อนที่จะขึ้นอัดทุกครั้งนะครับ แต่ทีเนี้ย ผมมีบางอย่างที่อยากจะแชร์อย่างหนึ่งคือ ไอ้คำว่าที่ไม่เหลืออะไรเลย โอเค มันอาจจะเหลืออยู่ในบางอย่างนะครับ แต่ว่า ผมไม่รู้ว่า ผมจะได้อัดคลิปที่เนี่ย ไปถึงเดือนไหน ไปถึงวันไหนนะครับ พรุ่งนี้ผมอาจจะอัดคลิปที่อื่นก็ได้นะครับ หรือเดือนหน้าผมอาจจะ ไปอยู่ในที่ที่มัน แคบลงกว่านี้นะครับ แต่ทีเนี้ยผมอยากจะแชร์เรื่องราวหนึ่งคือ ผม ต้องบอกว่า ผมอยากจะลองทำ challenge ตัวเองดูตรงที่ว่า ผมจะเอาของมาขาย นะครับ มาขายออนไลน์ ผมมีผลิตภัณฑ์สินค้าหนึ่ง ซึ่ง ผมขออนุญาตที่จะไม่บอกว่ามันคืออะไรนะครับ ผมจะทำตั้งแต่กระบวนการ เปิด Account จนเอาสินค้ามาขาย แล้วผมจะทุ่มเทกับมันนะครับ แล้ว ผมอยากจะให้เป็นแบบแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ จะทำ ว่า เริ่มต้นจากไม่มีอะไรเลยจริงๆนะครับ อาจจะเห็นว่าวันนี้ผมยังยืนอยู่ตรงนี้นะครับ แต่วันข้างหน้าผมอาจจะไม่เหลืออะไรเลยจริงๆนะครับ ผม อยากจะ challenge ตัวเองดูนะครับว่า เอ่อ อนาคตมันจะไปจบลงตรงไหนนะครับ ผมจะเจ๊งกับมันหรือเปล่า หรือ ผมจะได้ทำงานที่ไหน หรือ ผมจะขายของกับมัน ผมจะเอาสินค้าตัวนี้มาขายแล้วมันจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ มันอาจจะล้มกลางทางหรือล้มตั้งแต่ตอนแรก หรืออาจจะประสบความสำเร็จมากมากก็ได้ ซึ่ง ผมจะอัปเดตให้ดูเป็นระยะระยะนะครับ ว่า ชีวิตของผม มันถึงกระบวนการมันถึงขั้นตอนไหนแล้ว แต่ต้องบอกตามตรงว่า เดือนนี้เดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมมีเงินในบัญชี ไม่กี่พันบาทนะครับ รวมทุกบัญชีแล้วนะครับ ผมมีเงินในบัญชีไม่กี่พันบาทนะครับ ผมเอาเงินประมาณหลัก พันสองพันนะครับ ไปลงทุนนะครับ ที่จะซื้อของมาขายนะครับ ซึ่ง ก็อย่างที่บอกว่า ผมไม่ได้จะมาขายของในช่องนี้นะครับ ผมแค่จะเอาช่องนี้ไว้เป็นเอ่ออัปเดตนะครับ เรื่องราว ชีวิต ของผม เรื่องราวชีวิตส่วนตัวของผมว่าผมทำไปถึงขั้นตอนไหนแล้ว แล้วมันอาจจะไปเข้าหูใครสักคนหนึ่ง หรือเพื่อนๆที่กำลังประสบพบเจอกับปัญหาอะไรพวกนี้อยู่นะครับ ก็ เอาละวะลุยกันนะครับใน ซีรีส์นี้นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาผมก็ ก็ลุยก็ก็ ก็ลุยในแบบที่อยู่ในกรอบอยู่ใน comfort zone มากๆซึ่งซึ่ง เอ่อผมอาจจะตัวคนเดียวนะครับ เอ่อในวันที่ผมลุยอยู่ผมอาจจะตัวคนเดียว คิดคนเดียวทำคนเดียวนะครับซึ่ง เอาจริงแหละมันก็ยากนะครับปกติผมทำอะไรโดยที่แบบ เอ่อเป็นสองคนตลอดนะครับช่วยกันคิดช่วยกันทำนะครับตลอดที่ผ่านมานะครับแต่ว่า ต่อไปนี้ผมอาจจะเหลือตัวคนเดียวด้วยกับสถานะที่ที่ต้องลำบากขึ้นนะครับที่ที่ต้องเปลี่ยนที่อยู่ที่ต้องอะไรพวกนี้ นะครับไว้ผมจะแชร์เรื่องราวตรงนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตผม แล้ว ทำไมผมถึงเลือกที่จะเอาของมาขายนะครับอย่างที่บอกว่า ผมอยากจะแชร์เรื่องราวของตัวเองแล้วการที่ผมคิดว่าอยากจะเอาของมาขายก็คือว่า ทุกอย่างมันลงออนไลน์ แทบจะทั้งหมดเลยเราสามารถหาซื้อแบบถุงแกงหรือหนังยางได้เส้นเดียว เราอยากจะได้มือถือแม้กระทั่งเราอยากจะซื้อบ้านน็อกดาวน์เราก็ซื้อได้จากออนไลน์แม้กระทั่งเราซื้อรถอย่างเงี้ย เราก็ซื้อได้จากออนไลน์เพราะฉะนั้นแล้ว ตั้งแต่สเกลแบบหนังยางเส้นเล็กๆจนถึงสเกลบ้านใหญ่ๆเนี่ยมันทุกอย่างมันลงออนไลน์หมด ถ้าผม เปิดขายของอยู่ที่กรุงเทพ ในเขตเขตหนึ่งเช่นสมมติเขตบางนาเนี่ยผมก็จะขายได้แต่คนที่บางนาหรืออาจจะละแวกรอบๆข้างในเขตนั้น แต่ถ้าผมลงออนไลน์ได้เนี่ย ผมมี mindset แบบนี้ว่าผมสามารถจะขายนครพนมหนองคายหรือ จังหวัดปัตตานีตรังนราธิวาสเชียงใหม่ได้ได้หมดนะครับเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดผมสามารถขายได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว challenge เนี้ยผมบอกแบบโลกไม่สวยเลยว่า ผมไม่รู้ว่ามันจะจบลงตรงไหน นะครับมันอาจจะทำให้ผมต่ำลงไปกว่านี้ก็ได้นะครับอาจจะทำให้เงินในบัญชีผมติดลบลงไปมากกว่านี้ก็ได้นะครับซึ่ง ผมจะ challenge ตัวเองดูนะครับจะอัปเดตตัวเองดูตั้งแต่วันนี้เลยนะครับว่า อีกเดือนเดือนข้างหน้าหรืออีกปีข้างหน้าต่อๆไปชีวิตผมจะอยู่ตรงไหน นะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ผมอยู่ที่แถวๆสมุทรปราการนะครับก็ผมไม่รู้ว่าอนาคตผมจะ ย้ายไปอยู่ที่ไหนหรือกำลังทำอะไรอยู่นะครับก็ อันนี้เป็นอีกหนึ่ง challenge ที่ผมจะทำนะครับแล้วก็ มันเป็นเรื่องราวของชีวิตคล้ายๆจะไกลๆคล้ายๆจะเป็นส่วนตัวนะครับแต่เรื่องราวของพอดแคสต์หรือการแชร์เรื่องอะไรพวกนี้ ก็ผมก็ยังจะทำต่อไปนะครับก็แบ่งเป็นสอง part แล้วก็อีก part หนึ่งอาจจะเป็นในเรื่องของการ เอ่อ เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความแปลกประวัติศาสตร์หรือสิ่งแปลกๆอาหารแปลกๆสถานที่แปลกๆหรือประเทศแปลกๆกฎหมายแปลกๆอะไรพวกนี้ผมอาจจะเอามาแชร์นะครับอนาคตผมอาจจะมีรูปภาพขึ้นมีกราฟิกขึ้นหรือทำให้มันดีขึ้นซึ่งตอนนี้ผมทำได้แค่อัดซึ่งคุณภาพวิดีโออาจจะออกมาไม่ดีอันนี้ผมเข้าใจนะครับแล้วก็ เอ่อ ตอนนี้ปัญหาของผมมันค่อนข้างเยอะไปหมดนะครับ มันงานหลักก็ต้องทำนะครับ กับปัญหาชีวิตส่วนตัวอะไรมากมาย แล้วก็จิตกิจแล้วก็ ที่ผมจะเอาของมาขายนะมันก็จะเป็นอีก part หนึ่งที่ผมก็ต้องทำมันนะครับ คือผมต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมๆกับ ที่ใจเราก็ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่กับปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหลักเรื่อง เอ่อการจะเอาของมาขายนะครับ แล้วก็ผมต้องทำมันไปไปไปพร้อมๆกัน ซึ่ง มันอยู่ในสภาพจิตใจที่ไม่ดีนะครับ แต่ว่าผมหวังว่าวันหนึ่งแล้ว ผมคิดว่าผมจะแก้ปัญหาทุกอย่างได้นะครับ ด้วยตัวผมเอง นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าไม่รังเกียจเกินไป ช่วย support ผมด้วยนะครับ ก็ขอแค่เข้ามาดูแล้วก็กดไลค์ก็พอละ อันนี้อาจจะเป็นช่องทางการหารายได้อีกทางหนึ่งซึ่ง ก็ผมต้องบอกตามตรงว่าผมก็ไม่ได้หวังกับมันมากนะครับ เอาไว้เป็น สิ่งที่ผมทำน่ะอาจจะ ผ่านหูสักคนหนึ่ง สองสามคน ร้อยคนพันคนหมื่นคน แต่ถ้าเขาได้อะไรจากตรงเนี้ย กับเรื่องราวของผม ผมคิดว่าเออ แล้วเขาเอาไปปรับใช้ได้ในบางอย่าง ผมคิดว่า ผมคิดว่า นี่คือสิ่งที่ผมดีใจ นะครับ เพราะอย่างที่บอกว่า ผมจะ challenge ตัวเองตั้งแต่วันนี้นะครับ แล้ว ผมอาจจะเอา อ่ามาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ว่า ว่าแต่ละวันเป็นไง นะครับ ผมอาจจะอัดแบบ เกี่ยวกับแบบว่าว่าทำไปถึงไหนแล้ว นะครับ เป็น อี พี อี พี ไป แต่ส่วนเรื่องการแชร์เรื่องราวก็จะเป็น อี พี แบบเกือบทุกวันที่ที่จะที่จะลงเท่าที่ผมจะทำได้ นะครับ อืม ก็ผมบอกเลยว่าตอนนี้นะครับ สิ่งที่ผมดำเนินการแล้วก็คือว่าหนึ่งเลยติดต่อสินค้าแล้วนะครับ ที่จะเอามาขาย มีการพูดคุยในเรื่องของราคา มีการพูดคุยถึงถึงรายละเอียดของสินค้า นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ผมรอของที่จะส่งมาที่บ้านนะครับ ผมจะเช็คสินค้า ดูว่าคุณภาพไหม การแพ็กเกจมันเป็นยังไง ซึ่ง ทาง ทางร้านบอกมาว่าแพ็กเกจ ที่เขาแพ็คมาส่งให้ผมเนี่ย ไม่ดีนะครับ เขาให้ผม จัดการตรงนี้ได้เลย แล้วก็ช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ให้ ได้เลยนะครับ ซึ่งเพราะว่าร้านเนี้ย ที่ผมไปรับสินค้าตัวนี้มา เขาไม่ได้ขายออนไลน์เลยนะครับ ผมก็เห็นสินค้าตัวนี้มันน่าสนใจก็เลยจะเอามาขายนะครับ เป็นสินค้าประเภทหนึ่งที่มีหลากหลายมาก นะครับ ก็ ก็วันนี้ทำการโอนจ่ายตังอะไรไปเรียบร้อย แล้วก็รอเขา ขนส่งมาส่งนะครับ ก็วันนี้มีการ เปิด account ของร้านค้าไปนะครับ แค่แพลตฟอร์มเดียว นะครับ แต่ยังไม่ได้มีการลงรายการใน ลงรายการสินค้าในแพลตฟอร์ม หรือการวางแผน หรือการทำโฆษณาหรือการตลาดอะไรอะไรทั้งสิ้น นะครับ ก็ อัปเดตก็จะประมาณนี้นะครับอืมในส่วน ในเรื่องของแพ็กเกจต่างๆหรือเอ่อจะหา dealer ของขนส่งหรือจะหา วัตถุดิบต่างๆแบบต้นทุนของ ค่ากล่องหรืออะไรพวกเนี้ย อันนี้เดี๋ยวผมดูอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่ามันมีสินค้าแล้วมันก็ต้องมี บรรจุภัณฑ์ที่ใส่กับมันได้แล้วก็ความยืดหยุ่นตรงเนี้ยเดี๋ยวผมดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าวันนี้ผมอัปเดตประมาณนี้นะครับว่าผมมีการติดต่อกับร้านแล้วแล้วก็มีการสั่งซื้อของเขานะครับเพื่อมาดูสินค้าตัวจริงแล้วก็เพื่อมาเทสนะครับว่าเป็นยังไงก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเอ่อเพื่อนๆครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณ มากๆนะครับที่แวะเวียนผ่านเข้ามา ก็ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ผม เอ่อ ตอนนี้แทบจะไม่เหลืออะไรแล้วจริงๆนะครับ ก็หลายๆอย่างที่ผมพูดอาจจะกระตุกกระตักอะไรไปบ้างก็ผมคิดเยอะผมคิดเยอะในใจ ก็ ขอให้ทุกคน โชคดีไว้เจอกันคลิปหน้าครับ